สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทักทายไปด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ แวะเวียนเข้ามาชมนะครับทางช่อง เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ YouTube ช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับก็ยังมีแนวทางดีๆมาให้ชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาอยู่กับนะครับเลขเด่น3สูตรนะครับรวมกันเป็นตอง3นะครับประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 59 นะครับ นี่คือผลงานในงวดที่แล้วนะครับที่ผมได้ลงไปนะครับ เลขเด่นจาก3สูตรนะครับก็จะเป็น T1 T2 T3 นะครับสูตรละ3ตัวเป็นตอง3นั่นเองนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ4 3 8นะครับ2ตัวล่างหมุน1ครั้งก็คือ86นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็ยัง นะครับนำแนวทางในสูตรนี้มาลงให้พี่น้องสมาชิกแล้วก็พี่น้องที่ หาตัวเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับเพราะว่าสูตรนี้ในงวดที่แล้วนั่นก็ถือว่า ผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องยังติดตามกันอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับเป็นบางงวดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่องวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้ก็จำเป็นต้องมา ลงให้ได้ตามต่อกันนะครับสำหรับผลงานในสูตรตอง3นะครับ ผลงานในงวดที่แล้วนะครับ T1 นะครับ T1 ผมดอกจันไว้ให้นะครับ3ตัวก็คือ5 8 1นะครับ เลขออก4 3 8ล่างออก8 6นะครับ8มาทั้งบนและล่างนะครับ ก็ T1 ก็ยังผ่านอยู่นะครับ T2 นะครับมาดู T2 ก็เด่น3ตัวก็คือ258นั่นเองนะครับ258 8ก็ยังเข้าทั้งบนและล่างนะครับสำหรับ T2 นะครับ T3 นะครับ เลขเด่น3ตัวก็คือ5 6 9นะครับ เลข6ออกล่างนะครับ8 6ก็6ก็เข้านะครับผมดอกจันไว้ให้ในงวดที่แล้วนะครับ ก็ เข้าล่างนะครับ มาดูตัว2ตัวนะครับชุด2ตัวนะครับ ผมตัดลงเหลือ9ชุดนะครับในงวดที่แล้วเป็นงวดแรกนะครับ ที่ตัดลงมาเหลือ9ชุดนะครับ ผมใช้ T1 นะครับกับ T3 นะครับมาจับคู่กันนะครับ55 56 59นะครับ85 86 89นะครับ15 16 19นะครับ ก็ ใช้ T1 กับ T3 มาจับคู่กันนะครับ ก็86ก็ เข้าล่างไปนะครับ ก็ถือว่า ยังผ่านอยู่นะครับสลับตอง3นะครับโดยใช้ยึด T1 กับ T3 นะครับเป็นตัวหลักนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับสำหรับ พี่น้องสมาชิกท่านใดที่ ไม่มั่นใจนะครับในการจับคู่ของผมก็ ให้ใช้ T2 จับกับ T3 ก็ได้นะครับส่วนมากผมจะเน้น T3 เป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ใช้ T1 กับ T2 เป็นตัวจับคู่นั่นเองนะครับสำหรับ ตอง3นะครับ ก็ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับใครมีเลขเด่นนะครับเป็นของตัวเองเลข วิ่งเป็นของตัวเองก็ลองนำมาตัดนะครับนำมาประกบคู่ดูนะครับ มันอาจจะได้เลขน้อยชุดนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ แม่นยำมากขึ้นนะครับก็ เราต้องใช้ของเราเป็นหลักนะครับวิจารณญาณของเราเป็นหลักนะครับแล้วก็นำของเขามา เทียบเคียงกันดูนะครับว่าอันไหนมันใกล้เคียงมากที่สุดอันไหนเหมือนกันมากที่สุดนะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับงวดวันที่16นะครับ พฤศจิกายนปี59นะครับสลับตอง3มีตัวเลขตัวไหนกันบ้างมาให้ติดตามกันนะครับมาให้ชมผลงานกันนะครับ ที่มาที่ไปของสูตรนะครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับต้องขออภัยนะครับต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับในการ ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าที่มาที่ไปของตัวเลขนั้น มันมีสูตรแน่นอนนะครับ รับประกันได้ว่าไม่ได้มั่วนะครับเพียงแต่ว่า ป้องกันนะครับป้องกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งมนุษย์เราสามารถทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น หากรู้ที่มาที่ไปแล้วนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันก็ อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับก็จะนำเพียงตัวเลขมาให้ได้ชมกันนะครับ มาดูทีหนึ่งนะครับ ทีหนึ่ง เลขเด่นจากทีหนึ่งก็จะเป็น6 9 2นะครับ ทีสอง 1 4 7ทีสาม 7 8 1นะครับโอเค3สูตร3สูตรในงวดนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน ดอกจันจะติ๊กให้หรือไม่ติ๊กให้ในงวดนี้ ผมขออนุญาตไม่ confirm นะครับขออนุญาตไม่ confirm เพราะว่า งวดที่แล้ว มันเข้าไปหลายสูตรนะครับ หลุดอยู่สูตรเดียวสลับหวยชุดนะครับ ก็งวดนี้ ก็ใช้วิจารณญาณของพี่น้องสมาชิกนะครับก็ลองตัดสินกันดูว่า ท่านชอบที่จะเอาสูตรไหนมาจับกับสูตรไหนนะครับแต่สำหรับตัวผมเองนะครับ เลขเด่นนะครับในแต่ละสูตรก็ ไม่น่าพลาดนะครับ ผมยังเชื่อมั่นใน T3 นะครับ กับ T1 ผมก็จะจับ T3 กับ T1 นะครับให้เป็นคู่เหมือนเดิมนะครับ9ชุด สำหรับพี่น้องท่านใดที่ไม่ถูกใจ T1 กับ T3 ก็ลองจับตาไปที่ T2 นะครับ T2 ซึ่งตัวเลขก็ สำหรับงวดที่แล้ว T1 T2 นะครับตัวเลขมันตรงกัน ตัวเลขตรงกันก็นำไปจับกับ T3 สำหรับงวดนี้ T2 กับ T3 นะครับมันใกล้เคียงกันนะครับก็มี1กับ7ไม่มี4กับ8ตัดออกก็จะเป็น1กับ7เด่นสุดก็มาจับคู่กับ692ก็ได้นะครับก็ใช้4กับ7เป็นตัวกันไปนะครับผมจะจับคู่อย่างนี้นะครับ6 6 7นะครับ6 8 6 1นะครับ9 7 9 8 9 1นะครับ2 7 2 8 2 1วันนี้ก็จับให้แค่9ชุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ชุด2ตัวจากสูตรตอง3นะครับโดยใช้ T1 กับ T3 นะครับ T1 กับ T3 นะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันก็จะเป็น17ก็ลองจับตาดูครับก็นำแค่3ตัวหน้า3ตัวจาก T1 ไปจับคู่กับ17มันก็จะเป็น1 2 3 4 5 6มันก็จะเหลือ6ชุดนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเดี๋ยวนี้อะไรไม่แน่นอนนะครับ <laughs> ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการไตร่ตรองนะครับแล้วก็เลือกสรรตัวเลขให้ดีนะครับ สำหรับผมก็ ถามว่างวดนี้จับตาไปที่ตัวไหนนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมซื้อลอตเตอรี่แค่งวดละ 3-4 ใบนะครับงวดนี้ก็จัดไว้2ใบนะครับตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก็จะเป็นเน้นไปที่9เน้นไปที่9นะครับแล้วก็ไปที่1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ก็จะเป็น91นะครับ91 1ใบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จับตาไปที่2นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับสำหรับ สูตรตอง3นะครับ ที่นำมาให้ชมกันในงวดนี้นะครับวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 2559 นะครับ วันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับสั้นๆแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านขอบคุณพี่น้องนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามาชมนะครับก็ขอบคุณไปด้วยสำหรับท่านใดที่กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับก็ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับแนวทาง ที่นำมาแบ่งปันกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีประโยชน์นะครับกับพี่น้องสมาชิก นะครับกับพี่น้องที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ วันนี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ก็แล้วกันนะครับ ซุ้มเสียงก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ นะครับในสูตรต่อๆไปนะครับแนวทางต่อๆไป ทางช่อง YouTube เลขเด่นเลขวิ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องกราบลาแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ